กล่าวสวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการฟาร์มกรอบแมกมานะครับโคตรง่ายเลยครับคุณต้องมีดาบอันนี้ก่อนนะครับ ดาบยาวๆนะครับ นะครับ สี่แสนเบลีนะครับ ผม ผมผมมาสอนนะครับดูครับซิกแซกแบบนี้นะครับ ซิกแซกแบบนี้เลย โจมตีง่ายง่ายง่ายมากเลยครับ แล้วผมก็จะมา สอน ตี ไอตัว บวกแดงๆนั่นแหละครับผ้าคลุมแดงๆนั่นแหละ โคตรง่ายเลยครับ ถ้าเราเอาวิธีนี้ทำนะครับ แค่นี้ครับซิกแซกซิกแซกแต่บางครั้งเดี๋ยวก็โดนนะครับ นะครับ โดนนะครับตายครับ มันดีมากเลยครับ โดนนิดหน่อย จบกันแล้วนะครับ ขอความว่าเตรียมตัวลาไปก่อนนะครับ